Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว พระนามของพระยาเวห์เป็นป้อมปราการของชีวิต สุภาษิตบทที่ 18 ข้อที่ 10 พระนามของพระยาเวห์เป็นหอรบแข็งแกร่ง คนชอบธรรมวิ่งเข้าไปในนั้นและปลอดภัย พระเจ้าของเรามีพระนามมากมาย ไม่ใช่เพราะมีหลายพระเจ้า แต่เพราะพระเจ้าทรงสำแดงพระองค์หลายด้าน เช่น พระนามยาเวห์หมายถึงเราเป็นผู้ซึ่งเราเป็น สำแดงว่าพระเจ้าทรงดำรงอยู่ เป็นอยู่ในอดีต ปัจจุบัน และต่อไปในอนาคต พระเจ้าดำรงอยู่นิรันดร์ โดยนามนี้ทำให้เราเชื่อมั่นว่า พระเจ้าของโนอาห์ อับราฮัม โมเสส โยชูวา ดาวิด ดาเนียล และเปาโล เป็นพระเจ้าของเราในวันนี้เช่นกัน เราสามารถเชื่อวางใจ พึ่งพาพระเจ้ายาเวห์ของเราในทุกสิ่ง ทุกสถานการณ์ของชีวิตเราได้ เหมือนทุกคนในพระคัมภีร์ที่เข้าลี้ภายในพระเจ้า ด้วยการยึดมั่นความไว้วางใจ ด้วยการอธิษฐานต่อพระองค์ในทุกสิ่ง ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ